สวัสดีครับ ผม PaulNathasit นะครับ จากรายการ InsightDaily นะครับ ที่ช่วยทำให้พวกเราตัดสินใจในการทำธุรกิจได้ดีขึ้นในทุกๆวัน แล้วก็วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหัวข้อที่มีชื่อว่าแอป Delivery ตัวใหม่นะครับของไทย ฮีโร่ที่จะช่วยร้านอาหารจริงหรือไม่นะครับ แล้วจะแอปตัวนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า Robinhood นั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับตอนนี้ผมได้ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับรุกขยายธุรกิจ เตรียมเปิดแอปพลิเคชันนะครับที่เป็น Food Delivery สัญชาติไทยที่มีชื่อว่า Robinhood ชูจุดเด่นนะครับไม่เก็บค่า จี พี จี พี คือตัว Profit นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีชาร์จเพิ่มนะครับแล้วก็ได้รับเงินโอนเร็ว หวังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับร้านค้าผู้ส่งสินค้าและก็ผู้สั่งสินค้าด้วยเช่นเดียวกัน พร้อมที่จะขยายไปสู่การนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินในอนาคตนะครับแล้วก็จะแอปตัวนี้เนี่ยก็มีการตั้งเป้านะครับว่าจะมีร้านค้าเนี่ยเข้ามาร่วม สี่ถึงห้า หมื่นราย ภายกันในสิ้นปีเลยทีเดียวนะครับใช้เวลากันเพียงแค่ไม่ถึงหกเดือน นะตั้งเป้าที่จะเทียบกับเบอร์หนึ่งในตลาดนะครับเพราะว่าเบอร์หนึ่งในตลาดเนี่ยก็มียอดจำนวนร้านนะครับที่เข้าร่วมเนี่ยอยู่ประมาณตัวเลขเดียวกันเลย สี่ถึงห้า หมื่นร้านนะครับ ต้องการนะครับคุณวิทยาคุณวิทยานะครับนันทคุณอาทิตย์นะครับขออภัย คุณอาทิตย์นันทวิทยานะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับแล้วก็เป็นประธานกรรมการบริหารธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับหรือว่า เอส ซี บี นะครับก็บอกว่าธนาคารเนี่ยได้พัฒนาดิจิทัลแพลตฟอร์มขึ้นมาใหม่นะครับโดยใช้เวลาเพียงแค่สามเดือนเท่านั้นนะครับ เป็นสัญชาติไทยนะฮะไม่เก็บค่า จี พี เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการ ถ้าพวกเรายังจำกันได้เนี่ยเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับช่วงที่โควิดเนี่ยเข้ามากระแทกหนักๆประมาณปลายเดือนมีนาคมต้นเดือนเมษายนนะครับก็มีการโวยวายกันขึ้นมานะครับของร้านค้าว่าเอ๊ะทำไมร้านค้าใหม่ๆที่จะเข้าไปอยู่บนแพลตฟอร์มนะครับของอ่า Grab นะครับอ่าค่า จี พี นะหรือค่าคอมมิชชั่นเนี่ยจากเดิมเคยเก็บอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมกระโดดไปที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะทั้งๆที่จริงๆแล้วในช่วงที่ธุรกิจไม่ดีแบบนี้เนี่ยควรจะลดราคาค่า จี พี ลงมาหรือเปล่านะครับแล้วก็มีดราม่ากันไปอยู่ช่วงประมาณสองอาทิตย์นะครับก็ตัว เอส ซี บี เนี่ยก็ต้องการที่จะพัฒนาแพลตฟอร์มตัวนี้ขึ้นมาช่วยเหลือนะร้านค้าร้านอาหารต่างๆนะครับโดยที่ร้านเล็กๆเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดจะต้องมาโดน จี พี นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอยู่ไม่ไหวจริงๆจริงๆธุรกิจอาหารนะถ้าเรียกว่าอาหารเลย จี พี มันก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าคนที่ทำธุรกิจนะแล้วโดนหักในช่วงที่ผ่านมานะก็ต้องการที่จะทำให้ธุรกิจนะ up and running นะครับก็คือสามารถดำเนินไปได้ยังมี cash flow นะครับแล้วก็ยัง keep งานนะเก็บงานเอาไว้ให้กับพนักงานได้นะแต่ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าพอมีคนเข้ามาแข่งขันกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ร้านอาหารก็แข่งขันกันเองนะแล้วก็เอ๊ะมันจะไปอยู่ได้ยังไงยิ่งแข่งนับวัน จี พี หรือว่าตัวกำไร Gross Profit มันยิ่งหายไปเรื่อยๆนะครับเจ้าแอป Robinhood ตัวนี้นั่นแหละนะครับก็จะมาช่วยนะโดยที่ไม่เก็บค่าธรรมเนียมในการแลกเข้าด้วยไม่เก็บค่า จี พี ด้วยแล้วที่พีคที่สุดนะครับพีคที่สุดเลยก็คือจะโอนเงินรวดเร็วภายในหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่ผู้รับนะครับจ่ายเงินทั้งในส่วนของร้านค้าและก็ผู้ส่งของผู้รับนี่ก็คือคนใช้แอปนั่นเองนะครับก็แต่ปกติแล้วเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้านะที่มีบัตรเครดิตมา transaction มันก็ตัดไปเลยอัตโนมัตินะก็เรียกได้ว่าแทบจะแทบจะทำงานเนี่ยนะครับขายอาหารเนี่ยไม่ต้องไปนั่งรอเลยว่าวันพรุ่งนี้เงินจะเข้าไหมนะครับภายในวันเลยละกันนะครับเรียกว่า within one day นะทั้งนี้นะครับแพลตฟอร์ม Food Delivery ที่มีชื่อว่า Robinhood นะครับจะดำเนินการภายใต้บริษัท Purple Ventures นะ Purple ก็คือสีม่วงนั่นเองนะครับก็เป็นบริษัทน้องใหม่ในเครือ เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ นะครับมีงบประมาณลงทุนต่อปีเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านบาทนะครับมีตัวเลขอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านบาทนะครับแล้วก็จากการที่ต้องการช่วยเหลือคนไทยให้สามารถทำธุรกิจต่อไปได้อย่างยั่งยืนนะอันนี้ผมว่าเป็นคำที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าการที่ ทุ่มตลาดนะแล้วก็ทำให้ทุกคนขาดทุนไปด้วยกันเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ทำให้มันยั่งยืนนะเพราะฉะนั้นแล้ว Robinhood เนี่ยจึงเป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อมคนกับร้านค้า แล้วก็ยังเชื่อมความสัมพันธ์เชื่อมเศรษฐกิจนะครับที่สามารถช่วยเหลือแบ่งปันความสุขซึ่งกันและกันและช่วยเหลือเกื้อกูลกันในยามยากนะแล้วก็การเปิดแพลตฟอร์มดังกล่าวนะครับ ต้องได้รับการอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ต้องบอกว่าการแข่งขันเนี่ยสูงจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูชาร์ตนะครับที่ผมได้มาจาก Marketeer ก็บอกว่า ร้านอาหารนะครับ อย่างเอ่อ อย่าง Grab เนี่ยนะครับเก็บค่าคอมมิชชั่นอยู่เฉลี่ย สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Get นะครับก็เฉลี่ยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ Line Man นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะยกเว้นว่าจะเข้าร่วมโครงการค่าส่งสิบบาท นะถ้าเกิดค่าส่งสิบบาทปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้คนสนใจนะแล้วก็สั่งสินค้าเพราะว่าเออรู้สึกค่าส่งแค่สิบบาทถ้าเทียบกับเอ่อแอปอื่นนะที่อาจจะมีคิดแยกนะครับ อ่าห้าสิบบาทหกสิบบาทร้อยบาทนะพอส่งสิบบาทปุ๊บก็เลยต้องมีค่าคอมมิชชั่นนะเพื่อไปถัวเฉลี่ยให้กับไรเดอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับ Food Panda ก็ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมเองก็สั่งอาหารประจำนะครับแถวบ้าน ก็ถามร้านค้าเขาบอกไหวไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาบอกไม่ไหวค่ะนะแต่ตอนนี้ต้องทำเอาไว้เพื่อให้ร้านมันเปิดอยู่ได้ กำไรอาจจะเหลือแค่แบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแบบคือน้อยมากนะยกเว้นว่าขายกาแฟนะครับขายเครื่องดื่มอันนั้นอาจจะได้ค่า จี พี ได้ margin เยอะหน่อย สักประมาณ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็ต้องบอกว่าพอมันถูกตัดไปนะโห อยู่ยากเลยทีเดียวนะครับอยู่ยากเลย นะแล้วก็ลองเทียบค่าอาหารนะครับจากสี่แอปยอดฮิต นะนี่ผมได้มาจากแฟนเพจที่มีชื่อว่ามีโปรนะครับอาหารอย่างเดียวกันสั่งมาจากร้านเดียวกันนะครับราคาอาหารถ้าเป็น Grab Food เนี่ยสองร้อยสี่สิบ ถ้าเป็น Line Man ทำไมเขา list ไว้ที่สองร้อยสามสิบก็ไม่รู้ Food Panda สองร้อยสี่สิบนะครับ Get สองร้อยสามสิบนะแล้วก็มีราคาแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะสั่งอาหารเนี่ยต้องก็ต้องดูเหมือนกันนะ ไม่สามารถที่จะซีซัวสั่งไปได้เลยนะครับราคาส่งนะก็สามสิบเก้าบาทนะครับคิดตามระยะทางนะครับ Line Man ยี่สิบเก้าบาท นะแล้วก็ถ้าเกินหกกิโลเมตรนะเริ่มต้นห้าสิบห้าบาทเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเป็น Food Panda เริ่มต้นศูนย์บาทนะครับ Get ก็ยี่สิบบาทนะแต่ว่าร้านนี้ที่เขาสั่งมาสั่งมาสี่สิบนะเพราะนั้นรวมแล้วเนี่ยนะครับก็ Grab สองเจ็ดเก้า Line Man สองห้าเก้านะครับ Food Panda สองแปดศูนย์ อ่ะต่างกันบาทเดียวนะแทบไม่ต่างเลยนะครับแล้วก็ Get ถูกสุด นะครับจำนวนร้านค้าเนี่ยก็ Grab Food มี สี่พัน Line Man อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับอยู่ สี่หมื่น กว่า Food Panda สามพัน กว่า แล้วก็ Get Food นะครับอยู่ที่ สองหมื่น กว่า แต่ว่าแอป Robinhood เนี่ยก็ตั้งเป้าจะเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดเลยนั่นเองนะก็ไม่กล้าพูดว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะแต่ก็พูดแบบอ้อมๆนะว่าจะมีร้านค้า สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ร้านค้าภายในปีนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเฮ้ยแล้วหลายคนฟังแล้วแบบเออ launch ออกมาแล้วเออมันก็ดีนะแล้วไรเดอร์จะได้อะไรนะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตามข่าวเนี่ยยังไม่มีประกาศออกมานะครับแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยจะต้องจ่ายเท่าไหร่เนี่ยยังไม่มีประกาศออกมานะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่มันได้แน่ๆเลยเนี่ยก็คือ stakeholder คนแรกก็คือร้านอาหารนะครับร้านอาหารก็ตอนนี้มีผู้มีผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียละกันก็มีร้านอาหารเจ้าของแอปนะครับคนขับรถนะไรเดอร์แล้วก็คนซื้อตอนนี้เรารู้แน่ๆแล้วนะครับว่าคนที่เป็นเจ้าของแอปเนี่ยได้ประโยชน์ละอันที่สองเนี่ยก็คือไรเดอร์ได้ประโยชน์นะ ทีนี้หลายคนอาจจะฟังแล้วสงสัยเฮ้ยแล้วแบบโหให้หนึ่งนะให้ใช้ฟรีนะสองเนี่ยนะโอ้โหไม่เก็บค่าคอมแล้วมันจะมีอะไรมาเป็นรายได้นะครับทีนี้ผมก็วิเคราะห์นะครับตามหลักการละกันก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นแผนนั้นแยบยลนะครับตัวผมเองก็เป็นนักวางแผนกลยุทธ์นะครับแล้วก็ในระดับของ เอส ซี บี เนี่ยต้องเล่นเกมยาวอยู่แล้วไม่ได้เล่นเกมสั้น นะแต่ทีนี้ผมจะมาเปิดเผยให้ฟังนะครับว่าทำไมบริษัทใหญ่ๆเขาถึงสามารถเล่นเกมยาวแล้วก็ทำให้คนเนี่ยได้ประโยชน์นะครับสามารถแชร์ลิงช่วยเหลือเกื้อกูลอันนี้คือดีอันนี้คือหน้าฉาก นะครับเราก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆทุกบริษัทมันทำเพื่อธุรกิจนะครับแต่ถ้าช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ก็ make sense ทีนี้ผมก็เลยวิเคราะห์มานะครับว่าทำไมธนาคารจึงไม่สามารถจึงสามารถนะครับที่จะไม่คิดค่าคอมมิชชั่นได้แล้วเอ๊ะแล้วเขาจะได้ประโยชน์อะไรอยากให้พวกเราตั้งใจฟังในไลฟ์นี้ให้ดีๆเลยนะครับ อันที่หนึ่งนะครับก็คือทางธนาคารเนี่ยอยากจะกวาดจำนวนร้านค้านะซึ่งเป็น ซึ่งมี database นะก็ต้องบอกว่าร้านค้าบางร้านค้าเนี่ยก็ใช้บัตรเครดิตนะครับการรับบัตรเครดิตอาจจะเป็นของธนาคารคู่แข่งอะไรก็ว่าไปอาจจะเป็นเครื่องรูดไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีเหลืองสีชมพูอะไรก็ว่าไปนะอย่างผมก็มีทั้งสามธนาคารเลยทั้งสีเหลืองสีม่วงสีเขียวนะครับเขาก็ต้องการที่จะกวาดต้อนร้านค้านะครับให้ไปอยู่เป็นหนึ่งใน vendor นะครับของบริษัทก็จะได้มี database แล้วก็สามารถทำธุรกรรมด้วยกันได้ในอนาคตนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นวิธีคิดแบบกวาดตลาดนะคิดแบบวิธีในการ dominate ตลาดเลยอันที่สองนะครับก็คือต้องการที่จะเข้าใจถึงพฤติกรรมการใช้เงินนะของผู้ใช้งานแอป Robinhood นะครับแล้วก็เนื่องจากเป็นเป็นบริษัทที่อยู่ในเครือเดียวกันนะผมเชื่อว่าก็มีการผูกประวัติการใช้เงินกับตัว Database ของลูกค้านะครับอย่างเช่นลูกค้าคนไหนเนี่ยมีบัญชีธนาคารอยู่กับ เอส ซี บี นะครับก็จะมีการผูก Database นะแน่นอนนะหน้าฉากนะครับทางธนาคารไม่ได้บอกหรอกแต่หลังฉากเนี่ยไม่ว่าจะมีกฎหมาย พี ดี พี เอ นะครับ ในการป้องกันข้อมูลอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเราจะใช้แอปเขาแน่นอนเราก็ต้องตกกดติ๊กว่ายอมรับเงื่อนไขและกติกานะครับแล้วก็มีกฎหมายที่เป็นเอกสารหน้ายาวประมาณสามสิบหน้าอ่านไปก็ไม่รู้เรื่องแต่สุดท้ายแล้วก็คือเขาสามารถนำ database ของเราเนี่ยแหละไปใช้ได้กับบริษัทในเครือ ก็จะได้เรื่องของ Big Data เพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรมของคน มากยิ่งขึ้น นะอันนี้ต้องถือว่ามีค่านะครับเหมือนกับที่ เหมือนกับที่เหมือนกับที่กรมสรรพากรนะทำกับบริษัทนะครับที่เมื่อประมาณสองปีที่แล้วที่บอกว่าใครก็แล้วแต่นะที่ทำผิดทำถูกมาไม่รู้แหละถ้ามอบตัวนะก็จะลดภาษีให้นะนี่ก็ถือว่าเป็นการที่จะเอาคนเข้ามาอยู่ในระบบ Big Data แล้วพอเอาเข้ามาแล้วเนี่ยหลังจากนี้นะครับก็จะหนีไปไหนไม่ได้เลย ข้อที่สามนะครับก็เป็นเรื่องของการปรับพฤติกรรมนะครับของผู้บริโภคให้จ่ายเงินผ่าน Ecosystem นะระบบนิเวศของธนาคารเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยอันนี้ต้องบอกจริงๆว่าคนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับตอนนี้ก็คือใช้แอปของธนาคารสีเขียวนะของแบงก์ของแบงก์กสิกรใช้งานง่ายนะผมเองก็ใช้ทั้งสามธนาคารเนี่ยแหละแต่ผมก็ใช้แอปกสิกรเยอะที่สุดจริงๆทีนี้เนี่ยถ้าจะแข่งกันนะครับมันก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมทีนี้จะมีพฤติกรรมอะไรนะครับที่จะทำให้คนเนี่ยอยากจะใช้จ่ายผ่านแอปของธนาคารสีม่วงหรือ เอส ซี บี นั่นเองนะฮะส่วน KBank เนี่ยเขาได้เปรียบไปนานแล้ว transaction จำนวนต่อวันเนี่ยมันเยอะมากแต่ว่า เอส ซี บี เนี่ยมันไม่มันยังทำไม่ได้นะก็ถือว่าเป็นการทำให้เกิดพฤติกรรมการจ่ายเงินผ่านแอปตัวอื่นนะแต่ผมก็ระบบ payment เดี๋ยวเขาก็ไปหาวิธีผูกกันเองนะครับแล้วก็ถ้าใครใช้จ่ายผ่านธนาคาร เอส ซี บี ก็เดี๋ยวมีส่วนลดมี point คูณสองคูณสามเนี่ยแล้วพอใช้ไปจนชินปุ๊บนะครับเหมือนกับเราขึ้นทางด่วนนะแรกๆก็ถูกๆนะให้สิบบาทพอใช้ไปหนึ่งปีมันคุ้นแล้วทีนี้ขึ้นต้องขึ้นทุกวันแล้วก็กระโดดขึ้นไปราคาสี่สิบบาทเลยนะครับอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมในการหลอมนะในการหลอม behavior ข้อที่สี่ก็คือทำให้เราทำให้ธนาคารเนี่ยสามารถรู้จำนวนธุรกรรมที่หมุนเวียนนะแล้วก็นอกจากรู้แล้วเนี่ยก็คือทำให้มันเกิด velocity ก็คือทำให้มันเกิดเกิดการสปินนะครับของตัวเงินผ่านภายในแอปนะก็มันก็จะทำให้ volume ที่เขาที่ธนาคารได้เนี่ยก็ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่า fee ค่าธรรมเนียมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ข้อที่ห้าก็คือพอรู้พฤติกรรมนะไม่ว่าจะเป็นของผู้บริโภคของร้านค้าหรือแม้กระทั่งของไรเดอร์ว่าได้รายได้ไปเท่าไหร่ ก็สามารถที่จะปล่อยกู้กับร้านค้าได้ ก็ต้องบอกว่าพวกนี้มันเป็น Big Data นะครับ ถ้าร้านไหนขายดี มีรายได้สม่ำเสมออ่ะก็มีแต่คนอยากจะให้กู้แหละนะ ส่วนไรเดอร์คนไหนขยันนะครับ มีเงินทำงานดีรับเงินบ่อย ก็ปล่อยกู้ก็ได้นะ อย่างตอนนี้ของของ Grab ก็มีระบบปล่อยกู้เหมือนกัน นะ ปล่อยกู้ให้ไปเอ่อไม่ว่าจะซื้อรถ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาอะไรก็ว่าไปเขาก็มีของเขานะ แล้วก็ ข้อที่ห้าก็คือปล่อยกู้ให้ร้านค้านะครับ ข้อที่หกก็ปล่อยกู้ให้ไรเดอร์ก็เป็น personal loan ไปนะ ก็อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์นะครับที่ผมเนี่ยคิดมาให้จริงๆเนี่ยต้องมีลึกกว่านี้นะ แต่ผมยังไม่เห็นนะครับของฝั่งไรเดอร์กับฝั่งของผู้บริโภคนะว่าจะได้อะไรนะ ถ้าเกิดว่าทราบแล้วเนี่ยก็จะเจาะลึกได้ ได้มากกว่านี้นะ แต่นี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมธนาคารเนี่ยเขาถึงไม่อยากได้รายได้นะครับจากค่าคอมมิชชั่น แต่เขาจะสามารถได้รายได้จากการปล่อยกู้ ได้รายได้จากตัวการเงินฝากและก็เงินหมุนที่อยู่ใน Ecosystem ของธนาคาร นะครับ ถ้าใครนะครับชอบไลฟ์นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งติดเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวดีๆแบบนี้นะครับ ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทุกเช้า สิบโมงครึ่งกับผม PaulNathasit นะครับ เพื่อช่วยทำให้พวกเราตัดสินใจในการทำธุรกิจ ได้ดีขึ้นในทุกๆวันนะครับ วันนี้ผมนะครับจากผมพอนะครับจากรายการ InsightDaily ก็ขอลาไปก่อนเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะในวันพรุ่งนี้ก็จะเอาข่าวดีๆแบบนี้แหละนะครับ เอามาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รู้ว่าตัวผมอ่ะมีจุดเด่นอะไร ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี
เราสามารถเป็นได้มากกว่านี้ค่ะ แต่ว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างมันติดอยู่อย่างเงี้ย
มีล็อกตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราค้าขายไม่ได้
เฮ้ยเราช้าไปปะวะ
อยากจะขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอะแต่ไม่รู้จะไปยังไง
ที่ชัดเจนเลยก็คือลูกค้าครับพอเรามาเรียนอีกสองวันเนี่ยเราย่อยลูกค้าได้มากขึ้นแบ่งกลุ่มประเภทลูกค้าได้มากขึ้นเนี่ยเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาอะแล้วมันเป็นประโยชน์กับธุรกิจเราด้วย
ไปโฟกัสในสิ่งที่เราเก่งอยู่แล้วให้มันเก่งขึ้นไปอีก
อะไรที่เราทำได้ดีแล้วเราพัฒนาไปได้เพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
พอเห็นโอกาสที่จะทำเงินหรือว่าพัฒนาความเก่งของตัวเองอะให้มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นไปอีก เพื่อที่เราจะได้ดึงจุดแข็งของตัวเองออกมาใช้ได้ เพื่อที่จะได้เพิ่มประสิทธิภาพของตัวเอง เพิ่มศักยภาพตัวเอง เพื่อที่จะได้ทำเงินได้มากขึ้นด้วยค่ะ
เขาเรียกว่ามันมีแผนที่ที่จะทำให้ผมเนี่ยจะก้าวไปถึงจุดนั้นผมไม่ต้องลังเลเลยครับเพราะว่าผม confirm แล้วมันเป็นศาสตร์ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเร็ว
จริงๆแล้วมันเป็นคอร์สที่คุ้มมากเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นคอร์สที่ว่าแบบเหมือนไม่ได้เรียนในโรงเรียนหรือในมหาลัยอย่างเงี้ย
แทบจะทุกคนเลยนะเหมาะมากๆที่จะต้องมาเรียนคลาสนี้บอกเลยว่าเป็นคลาสที่ถ้ายังไม่มาเรียนตายไม่ได้
ตัดสินใจถูกล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยที่ได้มาเรียนและเป็นส่วนหนึ่งในคอร์สสัมมนาครั้งนี้ค่ะ
ความสำเร็จอะมันไม่รอแล้วอะ
ยิ่งคิดนานยิ่งลังเลนานเนี่ยโอกาสที่จะทำกำไรหรือทำรายได้กลับเข้ามาหาตัวเราอ่ะมันก็ช้าไปเท่านั้น